สวัสดีครับ ผมบัญชาเหล็กคงนะครับจาก Canon Thailand นะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับตัวเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง Canon imagePROGRAF ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับคงจะมีหลาย ๆ ท่านอยากรู้ว่าเครื่องพิมพ์หน้ากว้างเนี่ยใช้กับลักษณะงานพิมพ์งานประเภทใดบ้างนะครับและก็กลุ่มผู้ใช้เนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปได้เลยครับ สำหรับเครื่องพิมพ์หน้ากว้างของ Canon นะครับเราจะมีหลากหลายซีรีส์ด้วยกัน เรามานำเสนอใน สาม ซีรีส์ด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือจะเป็นตัว TA Series นะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องพิมพ์อเนกประสงค์นะครับสำหรับกลุ่มงานเริ่มต้นนะครับในประเภทของงานแบบแปลน Drawing งานนำเสนอต่างๆนะครับใช้ในออฟฟิศขนาดเล็ก ออฟฟิศสถาปนิกรวมถึงในหน่วยงานต่างๆ ต่อขึ้นมาทางด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่อง GP Series นะครับจะเน้นในกลุ่มงานที่ต้องการคุณภาพพิมพ์ที่ละเอียดมากขึ้นนะครับงานโปสเตอร์กราฟิกต่างๆ รวมถึงงานภาพถ่ายสำหรับ GP Series เนี่ยจะมาพร้อมเทคโนโลยีหมึกตัวใหม่ที่เรียกว่า Fluorescent Pink หรือหมึก Fluorescent สีชมพูนะครับก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของความสดใสของสีงานพิมพ์นะครับแล้วก็รองรับในเรื่องการพิมพ์สีชุด Pantone นะครับแล้วก็งานออกแบบสมัยใหม่ ถัดมาในตัวซีรีส์สุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือตัว Pro Series นะครับแน่นอนในกลุ่ม Pro Series ก็จะเน้นงานพิมพ์คุณภาพสูงสุดนะครับแล้วก็ธุรกิจที่เป็นงานพิมพ์ประเภทการพิมพ์ภาพถ่าย การทำกรอบรูปคุณภาพสูงนะครับรวมถึงงานพิมพ์ที่ต้องการความเที่ยงตรงของสีนะครับซึ่งในตัว Pro Series เนี่ยจะมีแม่สีถึง สิบสอง สีด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นรุ่นสูงที่สุดของตระกูล imagePROGRAF ต่อไปเราจะไปดูกันว่าเครื่องพิมพ์ทั้ง สาม ซีรีส์นี้ใช้กับประเภทงานพิมพ์ใดบ้างนะครับที่จะเลือกให้เหมาะกับเครื่องพิมพ์แต่ละรุ่น สำหรับเครื่องพิมพ์หน้ากว้างนะครับลักษณะงานที่จะถูกใช้เยอะที่สุดก็คืองานประเภทงานแบบแปลนงาน Drawing นะครับงานนำเสนอแล้วก็ในเรื่องของงานแผนที่ต่างๆในตระกูล imagePROGRAF ของ Canon เนี่ยรุ่นที่จะเป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับลักษณะประเภทงาน Drawing งานแบบแปลนนี้ก็จะเป็นตัว Canon ตัว TA Series นะครับแล้วก็ ที เอ็ม Series ซึ่งในตัว TA Series เนี่ยนะครับก็จะเหมาะในเรื่องของตัวงานแบบแปลนนะครับอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่เราจะเห็นในเรื่องของความคมชัดนะครับในเรื่องของงานลายเส้นนะครับความคมชัด ที่พิมพ์ออกมาได้รวดเร็ว ตัวสำหรับ TA Series นะครับเป็นตัวเครื่องพิมพ์รุ่นเริ่มต้น ซึ่งก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้งานที่ง่ายนะครับจะเป็นระบบหมึกแบบ pigment กันน้ำ ห้า สีนะครับทั้งสีดำและก็ตัวสีด้วยนะครับให้การพิมพ์ที่รวดเร็ว นะครับและก็การใช้งานที่ง่ายนะครับแต่ ความเหมาะสมในการใช้งานสำหรับตัว TA Series เนี่ยจะเหมาะกับลักษณะงานพิมพ์ในปริมาณที่ไม่มากนะครับอยู่ประมาณเฉลี่ยประมาณ สามสิบ ตารางเมตรต่อเดือน เพราะฉะนั้นตัว TA Series เนี่ยจึงเหมาะกับกลุ่มผู้ใช้งานที่เป็นสถาปนิกออกแบบนะครับแล้วก็ออฟฟิศขนาดเล็กรวมถึงในหน่วยงานที่ใช้ปริมาณงานพิมพ์ไม่มาก แต่ต้องการงานพิมพ์คุณภาพสูงทั้งสีและขาวดำครับ กลุ่มงานประเภทที่สองนะครับเครื่องพิมพ์หน้ากว้างเนี่ยจะถูกใช้ในงานประเภทงานออกแบบโปสเตอร์กราฟิกต่างๆนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มงานที่มีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมากเช่นกันครับสำหรับเครื่องพิมพ์ Canon นะครับรุ่นที่ตอบโจทย์กับกลุ่มงานประเภทนี้ก็คือตัว จี พี Series นะครับซึ่งจะเป็นเครื่องพิมพ์ ที่มีหมึกพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวสีชมพูฟลูออเรสเซนต์ นะครับก็จะให้ในเรื่องของความสดใสของภาพแล้วก็ช่วงสีที่กว้างขึ้นนะครับอย่างตัวนี้ต้นฉบับที่พิมพ์อยู่ที่เครื่องเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มีเอฟเฟกต์ของสีฟลูออเรสเซนต์ลงมาในวัสดุการพิมพ์ด้วย สำหรับตัว จี พี Series นะครับเนื่องจากมีเทคโนโลยีสีพิเศษก็คือ Fluorescent Pink นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มงานออกแบบกราฟิกโปสเตอร์ที่ต้องทำงานกับชุดคู่สีแพนโทน นะครับในการออกแบบสมัยใหม่ที่ต้องการทั้งเรื่องของความสดใสของงานพิมพ์ความเที่ยงตรงของงานออกแบบนะครับตัว จี พี Series เนี่ยก็จะตอบโจทย์ของลักษณะงานกลุ่มนี้โดยตรงเลยนะครับรวมถึงถ้าเป็นลักษณะงานธุรกิจการพิมพ์ที่ต้องการเฉดสีที่กว้าง มากๆกว่าระบบพิมพ์ Inkjet ทั่วไปเนี่ย จี พี Series ที่เป็นโมเดล สิบ สีบวกหนึ่ง Fluorescent เนี่ยก็จะมีชุดสีพิเศษก็คือสีเขียว สีส้มนะครับสีม่วงไวโอเลตและก็สีแดงซึ่งเป็นสีใหม่ที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของความกว้างของสี และก็ความสดใสของงานพิมพ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในเครื่องพิมพ์ Inkjet ทั่วๆไปครับ ในอีกกลุ่มงานหนึ่งนะครับที่เครื่องพิมพ์หน้ากว้างถูกใช้งานเยอะก็คือในลักษณะงานประเภทธุรกิจการพิมพ์ภาพนะครับการทำกรอบรูปนะครับการพิมพ์งานคุณภาพสูงรวมถึงธุรกิจการพูฟสีในงานพิมพ์ถ้าเป็นในเรื่องคุณภาพงานพิมพ์สูงสุดนะครับและก็ตอบโจทย์งานพิมพ์ภาพถ่ายเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ imagePROGRAF Pro Series ของ Canon นะครับซึ่งก็จะมีซีรีส์ที่มีระบบหมึก ให้เลือกนะครับที่มีแม่สีจำนวน แปด และ สิบสอง สีสำหรับตัว Pro Series ของ Canon นะครับอันแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานกับวัสดุที่ค่อนข้างหลากหลายมากนะครับอย่างตัวอย่าง ที่อยู่หน้าเครื่องนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เรียกว่า Canvas แบบด้านซึ่งอันเนี้ยจะนิยมใช้ในธุรกิจการพิมพ์ภาพหรือการทำกรอบรูป นะครับส่วนกระดาษพิมพ์ภาพถ่ายทั่วไปเนี่ยซึ่งอยู่ในพวกร้านถ่ายรูปทั่วไปเนี่ยก็จะใช้เครื่องพิมพ์ประเภทซีรีส์ Pro Series นี่แหละในการทำงาน เพราะว่าได้ทั้งในเรื่องคุณภาพนะครับความรวดเร็วในการพิมพ์ และก็การควบคุมต้นทุนการผลิต ซึ่งอันเนี้ยเจ้าของกิจการหรือร้านพิมพ์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะชอบในเรื่องฟังก์ชันของเครื่อง Pro Series นะครับรวมถึงมีฟังก์ชันอื่น ๆ ที่เพิ่มเติม เช่น การมีฟังก์ชันที่พิมพ์ตรงจาก ยู เอส บี thumb drive ได้ นะครับระบบที่มีตัวฮาร์ดดิสก์เก็บข้อมูลในเครื่องนะครับแล้วก็ การใช้งานหน้าจอสัมผัสนะครับรวมถึงระบบการป้อนกระดาษแบบอัตโนมัติ ซึ่งฟังก์ชันเด่นๆเหล่านี้ทำให้เครื่อง Pro Series เนี่ยนิยมในกลุ่มผู้ใช้ในธุรกิจภาพถ่ายเป็นอย่างมากครับ ธุรกิจงานพิมพ์คุณภาพสูงนะครับ นอกจากธุรกิจ ร้านถ่ายรูปทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะมีธุรกิจที่เรียกว่า Fine Art Printing Service ซึ่งในกลุ่มงานประเภทนี้เนี่ยจะผลิตงานที่มีราคาสูงนะครับใช้วัสดุที่หลากหลาย นะครับซึ่งตัวเครื่องพิมพ์หน้ากว้างเองเนี่ยก็จะมีในซีรีส์ Pro Series ซึ่งจะตอบโจทย์ในกลุ่มงานพวกนี้สำหรับในกลุ่มงานธุรกิจ Fine Art Printing Service นะครับ Canon Pro Series เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การทำงานในธุรกิจประเภทนี้ นะครับด้วยความสามารถที่รองรับวัสดุงานพิมพ์ที่หลากหลายนะครับมีขนาดหน้ากว้างของเครื่องพิมพ์เนี่ยให้เลือกตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นิ้วไปจนถึง หกสิบ นิ้วเลย นะครับแล้วก็ด้วยระบบหมึก pigment กันน้ำ สิบสอง สีเนี่ยสามารถพิมพ์กับวัสดุที่สร้างมูลค่างานพิมพ์ได้สูง เช่นตัว Canvas นะครับวัสดุที่เป็น Fine Art Media ที่มีทั้ง Texture และก็ผิวเรียบนะครับเพราะงั้นจะตอบโจทย์การทำงานทั้งการพิมพ์ภาพสีและงานพิมพ์ภาพขาวดำซึ่งด้วยระบบหมึกของเครื่อง Pro Series ที่มีขาวดำถึง สี่ เฉดสีทำให้ความสมบูรณ์ของงานพิมพ์เนี่ยเมื่อพิมพ์ออกมาบนวัสดุที่เรียกว่า Fine Art Media แล้วเนี่ยจะมีความเหมือนจริง และก็เหมือนภาพต้นฉบับของศิลปินมากที่สุดครับ หลังจากเราได้เห็นไปแล้วนะครับว่าลักษณะงานพิมพ์ประเภทต่างๆ ที่เหมาะแก่การใช้งานกับเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง มีงานประเภทไหนบ้าง ก็โดยสรุปว่าเครื่องพิมพ์หน้ากว้างเนี่ย ทำให้ธุรกิจงานพิมพ์เราเนี่ยรวดเร็วตอบโจทย์ผู้ใช้ทั้งในเรื่องความเร็วในการพิมพ์นะครับต้นทุน คุณภาพนะครับในเรื่องประหยัดเวลาที่เราจะต้องส่งงานพิมพ์ไปข้างนอกนะครับแล้วก็สามารถเลือกรุ่นที่เหมาะกับลักษณะงานพิมพ์ที่เราต้องการได้ ฉะนั้นทุกคนถ้าใครสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีของเครื่องพิมพ์หน้ากว้างนะครับและอยากจะติดตามชมในคลิปต่อๆไปเนี่ยสามารถกด Subscribe หรือเข้าไปดูในช่อง YouTube ของ Canon Thailand ได้นะครับก็จะมีคลิปดีๆที่เกี่ยวกับสินค้าเครื่องพิมพ์หน้ากว้างให้ชมอีกหลายๆคลิปเลยครับ
Canon, delighting you always.